อยากจะเล่ามากและเป็นดราม่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ก็พยายามจะเข้ามาแสร้งเป็นจิตอาสาเพื่อจะทำคอนเทนต์ลงโซเชียลบางคนขอถ่ายรูปเป็นนักบุญทุนคนอื่นมาถึงจับตะหลิวจับตะกร้าเจ้ากี้เจ้าการสร้างเงื่อนไขมากมายก็กลายเป็นประเด็นที่คนในพื้นที่เขาก็ไม่สบายใจ สวัสดีทุกคนนะคะจริงใจเล่าในเวอร์ชั่นที่พี่บอยยังต้องพูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่สุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่อยากจะสื่อสาร แล้วก็ถ่ายทอดมุมมองหลายๆเรื่องที่น่าสนใจให้กับแฟนๆคนที่ติดตามเพจพี่บอยนะคะขอบคุณจริงๆโดยเฉพาะคนที่ร่วมบริจาคทำบุญมาด้วยกันนะคะขณะนี้เนี่ยก็จะทยอยใช้เงินให้หมดโดยเร็วที่สุดนะคะแต่ว่าก็ต้องพิจารณาภายใต้ความเหมาะสมด้วยก็สถานการณ์เมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะก็มีการจับมือกันที่ประเทศมาเลเซียเพื่อจะหยุดยิงเที่ยงคืนแต่ตามข่าวก็เห็นว่ามีการยิงกันปะทะกันประปรายเนาะแล้วก็ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพี่น้องชายแดนไล่ไปเลยตั้งแต่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์จนถึงสระแก้ว จันทบุรีแล้วก็ตราดเนี่ยจะหยุด อกสั่นขวัญแขวนเมื่อไหร่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะหลายคนเมื่อวานนี้เนี่ยก็อยากจะกลับบ้านแล้วนี่คือเรื่องทั้งหมดที่พี่บอยจะเล่าและฟังตรงนี้ใน อี พี นี้พี่บอยจะพูดเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในศูนย์อพยพพี่บอยจะเล่าตรงนี้นะคะนี่คือจริงใจเล่าค่ะขอบคุณทุกคนนะคะเมตตาพี่บอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันไม่เสียเงินนะกดเลยไม่เสียเงินส่วนพาแคเบซี่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่สนับสนุนจริงใจเล่าในเวอร์ชั่นที่พี่บอยลงไปเปิดครัวเพื่อที่จะช่วยเหลือเรื่องอาหารปากท้องของพี่น้องผู้อพยพค่ะในหนึ่งซองเนี่ยจะมีอุปกรณ์ทำเองได้นะคะแล้วก็เป็นสมุนไพรบำรุงเส้นผมเขาสกัดจากสมุนไพรห้าชนิดเขาคัดแปดสีสวยทำเองได้ปิดหงอกง่ายๆเลยนะคะในราคาจับต้องได้ย้ำนะคะว่าในหนึ่งซองมีอุปกรณ์ที่จะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีของผมสวยๆของเราให้เงางามสวยงามและเป็นสีที่เราต้องการค่ะซื้อได้ในเซเว่นซื้อได้ในตะกร้าหรือลิงก์ที่พี่บอยใส่ลงไปแล้วกดได้เลยนะคะขอบคุณพาแคเบซี่ Natural Hair Color Cream ครีมเปลี่ยนสีผมคุณภาพที่พี่บอยมั่นใจที่จะแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้ในราคาที่หลักสิบอะเธอแต่คุณภาพออกมาสีสวยแน่นอนค่ะมาเล่าเรื่องเนาะพี่บอยไปสุรินทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่วันแต่ว่าลงไปช่วยจริงๆก็แค่สองวันเท่านั้นเองคือเสาร์กับอาทิตย์พี่บอยก็ ลงไปทำครัวเนาะตั้งแต่จุดอพยพแรกและหลังจากนั้นก็ถูกสั่งให้โรงครัวอพยพตามผู้อพยพพี่บอยก็เลยกลายเป็นคนอพยพด้วยนะคะอพยพมาที่จุดที่สองซึ่งจุดที่สองก็เป็นการรวมกันของชาวบ้านเยอะขึ้นเรียกว่า วุ่นวายเพราะว่ามันเป็นศูนย์ที่อพยพตั้งด่วนขึ้นมาแล้วก็การบริหารจัดการมันก็เร่งรีบทั้งหมดเลยนะคะก็ที่เรียกว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ทีนี้เนี่ยพี่บอยก็ไปไปสองวันสองวันเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือน้องๆนะอันนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะที่พี่บอยโฟกัสนะคะก็คือน้องๆเด็กๆไม่มีขนมกินพี่บอยก็เลยอาจจัดการเนาะเอาขนมพวกเยลลี่พวกขนมปังกรอบไปมอบให้น้องๆเนี่ยก็ก็ถูกสั่งห้ามแหละไม่ให้ออกจากพื้นที่ที่พักเพราะฉะนั้นก็ ไม่มีที่เล่นก็ซื้อขนมซื้อของไปให้นะคะในขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งชาวบ้านที่เป็นผู้สูงอายุอันนี้เนี่ยก็ทานกับข้าวบางอย่างก็ไม่ไม่สะดวกใจหรือว่าไม่ชินเนาะอย่างเช่นข้าวกล่องผัดกะเพราก็กินบ่อยๆก็ไม่ชอบพอมีแจ่วบองมีข้าวเหนียวไปให้นี่วิ่งเข้าใส่พี่บอยก็เลยเพิ่มด้วยการทอดไก่ ทอดไก่ร้อนๆนะเธอเวลาอยู่ในศูนย์อพยพเนาะมันลำบากกับการกินอาหารกล่องซึ่งอบๆกันแล้วอาหารกล่องที่มากันเนี่ยคนไทยใจดีบริจาคกันทีหนึ่งครั้งหนึ่งห้าร้อยกล่องพันกล่องบูดเน่าค่ะเพราะว่าความร้อนอบมามีไอน้ำแป๊บเดียวมันบูดละเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะพี่บอยก็เลยเห็นแหละว่าเดี๋ยวถ้าศูนย์อพยพยังอยู่อาจจะต้องทำอาหารขนมเพื่อเด็กแล้วก็เมนูที่ถูกปากผู้อพยพมากขึ้นเพราะออกจากบ้านมาเนี่ยจะหนึ่งสัปดาห์กันแล้วอ่ะคงไม่ได้อยากจะกินอาหารที่เป็นอาหารกล่องมันเลือกไม่ได้แหละแต่หมายความว่าถ้าเราบริหารจัดการความสุขให้กับผู้ประสบภัยหรือว่าผู้อพยพได้เนี่ยก็จะดีมากนะคะทีนี้เนี่ยพี่บอยไปพักก็เจอคุณยายท่านนี้นะคะเป็นคุณยายที่มาจากอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก็มาขายหวยมาขายลอตเตอรี่ใบที่หน้าบันได โรงแรมที่แรกก็ไม่ได้จะซื้อหรอกก็นั่งคุยกันปรากฏ เธอชีวิตคุณยายดราม่ามากก็บอกว่าจะต้องการขายหวยให้หมดเพราะว่าใกล้สิ้นเดือนแล้วแต่หวยใบยังเต็มแผงอยู่ถ้าขายไม่หมดก็เท่ากับว่าตัวเองก็จะต้องแบกความเสี่ยงแล้วก็ต้องซื้อเองนะคะรับมาใบละแปดสิบห้าไปกู้นะคนแถวบ้านมาร้อยละหนึ่งเพื่อจะมาซื้อหวยในแต่ละงวดขายถามว่ายายแก่แล้วทำไมไม่ให้ลูกไม่ให้หลานเลี้ยงยายเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองคุณยายบอกว่าลำบากกันหมด ต้องเอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงหลานพิการสองหนึ่งคนแล้วก็หลานอีกคนหนึ่งคือหลานมีสองคนพิการคนหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตที่ยากลำบากทุกวันนี้เนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์อพยพก็ต้องแบกหวยมาขายด้วยคนในศูนย์เขาก็ไม่ซื้อเพราะว่าเขาลำบากกันไม่มีรายได้นะคะจะขายคนในตัวเมืองสุรินทร์เหมือนเคยนั่งรถมาขายเป็นประจำเนี่ยก็ไม่มีคนซื้อเพราะสุรินทร์น่ะเขาอยู่ในบ้านกันหมดเขาเก็บข้าวเก็บของเก็บตัวเมืองที่เคยคึกคักก็เงียบเหงาก็ไม่มีคนอุดหนุนหวยใบของยายเพราะฉะนั้นยายก็คุยกับพี่บอยจนพี่บอยต้องซื้อทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบใบพอดีเป๊ะก็ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ก็ใช้เงินส่วนตัวเนาะซื้อไปแล้วก็ ฉันแบกความเสี่ยงแทนแต่ไม่เป็นไรก็ก็สงสารยายจับใจคุณยายร้องไห้นะคะว่า ใจดีกับยายเพราะยายเนี่ยต้องการจะขายหวยเพื่อจะไปงานศพคือถ้าขายได้ก็จะไปงานศพงานศพคนในครอบครัวซึ่งเสียชีวิตในศูนย์อพยพนั่นแหละคือป่วยอยู่แล้วแล้วก็อพยพออกมาพออพยพออกมาเสร็จปุ๊บมาเสียชีวิตที่ศูนย์อพยพเขาส่งโรงพยาบาลเนาะเสียที่โรงพยาบาลแต่ว่าก็เจ็บป่วยที่ศูนย์อพยพในช่วงวาระสุดท้ายคือมันเป็นการสู้ชีวิตของคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะยากลำบากอันนี้แค่หนึ่งในตัวอย่างของคนสุรินทร์ที่นี้เนี่ยหลายๆครอบครัวเนี่ยผู้ชายชายฉกรรจ์ หรือคุณตาอาสาเฝ้าบ้านนะอยู่ชายแดนอยู่บริเวณนั้นถามว่าไปอยู่ทำไมห่วงวัวห่วงควาย คุณยายที่ขายหวยใบให้พี่บอยเนี่ยก็พูดแหละว่าครอบครัวเขาเนี่ยก็มีสองคนก็คือหลานผู้ชายกับสามีก็คือคุณตาเนี่ยค่ะยังต้องนอนอยู่ที่หลุมหลบภัยใกล้บ้านพอต้องเอาฟางให้วัวพอต้องดูแลทรัพย์สินสร้างกันมาทั้งชีวิตก็กลัวเนาะจะถูกปล้นสะดมหมาวัวควายก็ต้องดูแลเพราะมีหลายตัวกลัวมันไม่มีฟางกินใช่ไหมการต่อสู้ริมชายแดนมันมีมิติไม่ใช่แค่การอพยพเนาะมันมีเรื่องราวดราม่าอีกมากมายในการสู้ชีวิตของทุกคนนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยในศูนย์อพยพเนี่ยพี่บอยก็ขอบคุณเนาะมีสองท่านและอีกอื่นๆนะก็คนบันเทิงใหม่ดาวิกาชมพู่อาริยาและอีกหลายท่านนะคะเขาส่งอุปกรณ์เครื่องนอนผ้าถุงนี่จำเป็นมากสำหรับหลายท่านและณเวลานี้เนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำก็คือถุงกระสอบก็คือถุงใบใหญ่ๆที่เขาต้องใส่หมอนใส่ผ้าถุงใส่ของสมมุติว่าทางการประกาศปลอดภัยแล้วนะกลับบ้านตอนนี้ของที่คนบริจาคมันเยอะมากและเขาไม่มีถุงใส่ทุกคนก็จะใส่ถุงพลาสติกซึ่งมันอาจจะไม่พอ เขาก็อยากได้ถุงเนาะถุงกระสอบถุงหางเครื่องถุงลายๆเอาไปใส่ของนะคะแล้วก็เด็กๆก็อยากได้รองเท้าพี่บอยก็หลายคนหลายครอบครัวนะเด็กเดินเท้าเปล่ามารับข้าวรับของเห็นแล้วถามว่าทำไมไม่มีรองเท้าเขาบอกว่าอยู่บ้านวิ่งขึ้นรถกันมารองเท้าก็ไม่ทันรองเท้าก็จำเป็นนะคะ ทีนี้อันนึงที่ดูจะเล่าอยากจะเล่ามากและเป็นดราม่าก็คือบรรดาอินฟลูเอนเซอร์บรรดาคนที่อยากจะทำคอนเทนต์ในโลกโซเชียลบรรดาที่คนจะสร้างตัวเองนะคะก็พยายามจะเข้ามาแซงเนาะใช้คำนี้แล้วกันแซงเป็นจิตอาสาเพื่อจะทำคอนเทนต์ลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยมันก็สร้างบรรยากาศแห่งความน่าเบื่อนะพี่บอยเองก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นแล้วก็ ก็เศร้าอ่ะขอถ่ายรูปกับพี่บอยไม่ใช่ทุกคนนะอันนี้พูดก่อนไม่ใช่ทุกคนบางคนขอถ่ายรูปมาจับตะหลิวจับกระทะเพื่อจะบอกว่าตัวเองเป็นจิตอาสาร่วมกับพี่บอยแล้วก็ไปละห้านาทีซึ่งอันนี้เนี่ยก็เศร้าใจเนาะว่ามันยังในสถานการณ์แบบนี้ขณะพี่บอยเองเนี่ยต้องถ่ายภาพลงเพื่อจะยืนยันว่าเราเอาเงินบริจาคนับแสนเนี่ยเข้ามาทำโรงครัวเนี่ยเรายังไม่กล้าทำคอนเทนต์เยอะเลยเพราะเราอยากจะทำอาหารเราไม่ค่อยมีเวลาแล้วเราทำคลิปแบบเนี้ยเมื่อวานก่อนหรือหลายๆคลิปก็ทำในขณะที่เราเสร็จจากภารกิจหน้ากระทะหน้าเตาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีจิตแสร้งอาสาเนี่ยพวกนี้เนี่ยเข้ามาทำคอนเทนต์นะคะหรือว่า บางคนเนี่ยโอ้โหเซตใหญ่เซตโตเนาะเป็นนักบุญทุนคนอื่น มาแต่ตัวมาถึงจับตะหลิวจับตะกร้าเจ้ากี้เจ้าการสร้างเงื่อนไขมากมายให้กับเจ้าของหน่วยงานที่เปิดศูนย์อพยพก็กลายเป็นประเด็นที่คนในพื้นที่เขาก็ไม่สบายใจอันนี้พี่บอยก็พูดกลางๆไม่ระบุว่าเป็นใครแล้วกันนะคะว่าเออบางทีเราเข้ามาเป็นจิตอาสาเนี่ยเราควรทำตัวให้เป็นไปตามกฎระเบียบหรือแผนที่หน่วยงานเขาวางเอาไว้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ควรสร้างเงื่อนไขให้คนที่เขาเป็นจิตอาสาด้วยกันเนี่ยเขาลำบากใจอันนี้ก็พี่บอยก็เห็นแล้วก็อยากจะสะท้อนแล้วก็สื่อสารไปยังบรรดาพี่ๆเนาะที่อยากจะสร้างตัวตนบนโซเชียลแล้วทำตัวเป็นนักบุญทุนคนอื่นมาถึงเอาข้าวของคนอื่นมาทำนู่นทำนี่เอาเงินคนอื่นมาสร้างตัวตนของตัวเองอันนี้พี่บอยคิดว่ามันไม่น่ารักแล้วก็เป็นบรรยากาศที่สร้างความอึดอัดให้กับหลายๆศูนย์อพยพนะพี่บอยไม่ได้พูดเฉพาะศูนย์อพยพที่พี่บอยอยู่เท่านั้นนะพี่บอยพูดในภาพใหญ่ๆที่เราเห็นนะคะก็เรียกร้องในฐานะที่เป็นคนอยู่ตรงนี้เนาะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยค่ะเข้าไปด้วยจิตอาสาอย่างแท้จริงเข้าไปตามแผนตามกฎตามระเบียบตามแนวทางที่หน่วยงานหรือว่าศูนย์อพยพเขาตั้งไว้แต่สำหรับพี่บอยแล้วพี่บอยผ่านมาหลายๆวิกฤตเข้าไปช่วยคนตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วตั้งแต่เป็นสื่อแรกๆก็เริ่มเข้าลงพื้นที่โดยเฉพาะส่วนใหญ่จะเป็นภัยพิบัติน้ำท่วม เราเห็นแบบนี้มาเยอะแต่คิดไม่ถึงว่าภัยสงครามชายแดนไทยเขมรไทยกัมพูชาแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะก็อันนี้สะท้อนเล่าให้ฟังนะคะทีนี้หลายๆคนดู อี พี นี้อยู่พี่บอยยังยืนยันแบบนี้นะคะแม้ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าจะมีการอพยพอยู่เหมือนเดิมหมายความว่าไม่ได้นอนที่บ้านเรือนของตัวเองจากชายแดนเข้ามาเนี่ยก็จะไปช่วยชาวสุรินทร์เหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติหลายๆคนหลายๆหน่วยหลายๆหมู่บ้าน หลายๆตำบลกลับไปสู่ชายแดนไปอยู่บ้านของตัวเองแล้วเดี๋ยวพี่บอยก็จะดูว่าจะช่วยเหลือยังไงเอาเป็นว่ายังจะช่วยเหลือพี่น้องชาวสุรินทร์คำถามแล้วพี่บอยไม่ไปช่วยอุบลศรีสะเกษและจังหวัดอื่นๆเหรอ ก็มีหน่วยอยู่แล้วอย่างศรีสะเกษก็เห็นว่ามีองค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดานะดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็พี่บอยก็ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสุรินทร์ด้านเพราะฉะนั้นไปแล้วก็มั่นใจว่าไปแล้วเราได้ช่วยก็เลยตัดสินใจไปที่สุรินทร์และพี่น้องชาวสุรินทร์ก็น่ารักมากๆพี่บอยไปตลาดไปร้านค้าบางร้านไม่คิดเงินค่าข้าว ไปตลาดซื้อหมูแบบนึงแถมอีกแบบนึงซื้อไก่แบบนึงแถมอีกแบบนึงก็ช่วยกันนะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เราจะเล่าแล้วก็พี่บอยคิดว่า ขอให้สถานการณ์มันจบลงเร็วๆเนาะเขาไม่รู้ว่าฝั่งการทูตฝั่งการเมืองฝั่งทหารทั้งสามฝั่งจะเป็นอย่างไรก็ต้องเล่นกันหลายหน้าแต่ที่แน่ๆก็คืออยากให้ระเบิดมันไม่มาตกมันไม่มาที่แผ่นดินไทยเพราะว่า บรรดาชายแดนไทยที่ติดกับกัมพูชาเนี่ยประชาชนคนไทยใช้ชีวิตอยู่กันจำนวนมากโดยเฉพาะช่องผ่านแดนต่างๆโดยเฉพาะอย่างที่บอยอยู่สุรินทร์เนี่ยก็จะมีช่องจอมใช่ไหมคะตรงนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ขาดรายได้เขาทำมาหากินกับการเปิดช่องทางผ่านแดนค้าขายไม่มีรายได้คนอพยพออกมาก็ไม่มีรายได้คนอพยพออกมาไม่มีเงินที่จะไปซื้อของกินบางคนอาชีพบางอาชีพเป็นศูนย์นะคะรายได้นั้นเราก็ต้องอาจจะไปต้องไปช่วยเหลือพี่ๆน้องๆเนาะมิติของการอพยพไม่ใช่แค่ว่า ต้องการที่จะมีข้าวกินเท่านั้น แต่มันมีเรื่องความรู้สึก มันมีอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นพี่บอยเองก็เลยเวลาไปเปิดศูนย์โรงครัวที่ทั้งสองศูนย์อพยพเนี่ยก็จะนึกถึงหนึ่งก็คืออาหารสดร้อน เพื่อให้ทุกคนได้ทานของอร่อย และปริมาณที่ให้ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ให้จนชาวบ้านบอกว่า ต่อนเยอะจัง พี่บอยก็หมายความว่าไงวะต่อนเยอะจัง เขาก็แปลว่าให้ให้หมู ให้ลูกชิ้น ให้หมูสับ ให้หมูที่ใส่เยอะเยอะมาก เยอะจนแบบไม่น่าเชื่อ ก็ให้เพราะว่าเราอยากสร้างความสุขผ่านอาหาร ทุกๆเมนูที่ทำเนี่ยก็จะได้เต็มเขาเรียกอะไรทานแล้วมันสุข สุขใจทานแล้วมันเต็มอิ่มนะคะเพราะพี่บอยไปโดยไม่มีเงื่อนไขไปก็ช่วยเหลือเนาะแล้วก็เอาอาหารไปแจกทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่จิตอาสาก็สำคัญ เพราะว่าเขาเองก็ต้องดูแลภาพรวมของหน่วยงาน แล้วก็ดูแลเด็กๆ ดูแลคนแก่ สุดท้ายพี่บอยยังย้ำเนาะเดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าจะเดินทางไปช่วยเหลือกันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่ฟัง อี พี นี้อยู่บอกต่อกันหน่อยนะคะ บริจาคผ่านหน่วยงานไหนที่ที่ไม่ใช่เป็นนักบุญทุนคนอื่นน่ะทำได้เลย หน่วยงานที่สำคัญสำคัญเนาะองค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดา แล้วก็มีดาราอีกหลายท่านทำนะคะ พี่บอยเองก็เป็นคนหนึ่งที่อาสาก็ถ้ามั่นใจพี่บอยก็บริจาคเข้ามานะคะ ก็ขึ้นเลขบัญชีให้ อย่างที่บอกเนาะคนบันเทิงอาจจะเข้าไปช่วยเหลือเยอะนะคะ พี่บอยก็คงไม่ได้ไม่ได้พูดในภาพรวมทั้งหมด เพราะมันเยอะจริงๆ เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าจุดที่พี่บอยเห็นพี่บอยอยู่เนี่ยก็จะมีชมพู่อารยา แล้วก็ ใหม่ดาวิกานะคะสองคนที่ส่ง ผ้าห่ม เครื่องนอนนะคะ มุ้งหมอนผ้าถุงอย่างเงี้ยมาช่วยที่ศูนย์อพยพค่ะ ขอบคุณทุกคนณจุดนี้นะคะที่บริจาคเข้ามาขอบคุณคนที่อเมริกา ขอบคุณคนที่ไมอามี่ขอบคุณคนที่ แอล เอ หลายคนตามเพจพี่บอยบริจาค inbox มาบอก ขอบคุณพี่บอยก็จะอาสาแล้วก็ยืนยันมั่นเหมาะตรงนี้นะคะว่าจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์จากการบริจาคเพื่อ ผู้อพยพอย่างมากอย่างดีอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจริงใจเล่าในเวอร์ชันที่เราไม่ควรจะ มาพูดเรื่องสงคราม เราควรจะพูดเรื่องสนุกสนุกเมาท์มอยวงการบันเทิงใช่ไหมคะแต่ว่าพี่บอยว่าก็เป็นบรรยากาศ ร่วมกันของคนไทยทั้งประเทศที่คิดว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนี้ ช่วงท้ายขอบคุณอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์พาแคเบซี่ Natural Hair Color Cream ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนให้พี่บอยไปเปิดโรงครัว อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนการเดินทางด้วยนะคะพาแคเบซี่ Natural Hair Color Cream ค่ะ นี่คือครีมเปลี่ยนสีผม คัดแปดสีเด่นๆ มาให้เราได้ทำด้วยตัวเองนะคะ มีอุปกรณ์ในซองค่ะ หาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำมีแน่นอน และพี่บอยปักตะกร้า พี่บอยกดลิงก์ใส่ลิงก์เอาไว้ก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ราคาไม่ต่างจากไปซื้อด้วยตัวเองค่ะ ไม่ต้องออกจากบ้าน เราก็จะมีสีผมสวยๆที่ทำด้วยตัวเองไม่ต้องกวนคนอื่นนะคะ ราคาหลักสิบ คุณภาพหลักร้อยแน่นอนค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมที่สนับสนุนจริงใจเล่านะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยหัวใจนะคะ ขอบคุณที่ เป็น แรงพลังส่งให้พี่บอยกล้าที่จะไปยืนทำกับข้าวไปฟังเสียงระเบิดไปแต่แน่นอนว่าเราปลอดภัยเพราะเรามีทหารกล้าที่ดูแลคนไทยทั้งประเทศค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณที่ตั้งใจฟังสวัสดีค่ะ